อย่างนะ
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน สบายดีแบบบ่ปากบ่ติงเลยนะ มันนี้เมียวกับหลานสาวจ้ามาอีกแล้วจ้าหลานสาวอีกแล้ว นี่นี่นี่พามาอีกแล้ว มันนี้พาหลานสาวมาเลี้ยงหมูกระทะทุกคนพอดีว่ามันไปไปมาๆกับกรุงเทพมันเป็นอะไรบ่ ฮะไปบ่ทันละฮอดจักเดือนได้จักเดือน ได้เดือนเดียวพี่น้องเบิ่งแน่ไปกรุงเทพได้เดือนเดียวมาแหละโพดโพ สงสัยเมื่อเมื่อหน้าเนาะไปดำนาอะไรก็แล้วแล้วก็มาเนาะ
อ่า
สงสัยมันอยากกินหมูกระทะเจ้าจะให้เมียวเลี้ยงหมูกระทะแห้งทุกคนจะเอาไปบ่ฮอดใส่คือ <laughs> จนนั้นมันก็ลงอีกได้นี่นะ <laughs> เราก็ลงอีกไปทุกคนเดี๋ยวพากันไปกินหมูกระทะจ้ะ ยังบ่ฮู้ว่าหัวเท่าใดซ้ำ จะหัวเท่าใดอันนี้เจ้าของร้านเราสบายดี โดยหมูกระทะหัวพุทธเท่าใดเนาะ พุทธละสามสิบเก้าพันกีบ โอ้
ขีดอะ
เอาสัมพอกินเราอะถ้าเรือทางห่านจะปรับขีดละหนึ่งแสนกีบเอ้ยบ่แม่นขีดละสิบพันกีบ <laughs> หนึ่งแสนเลยใช่ คนกระลายเนาะทุกคนหัวละสามสิบเก้าพันกีบก็ราคาถูกอยู่เนาะ
ฮัลโหล
ฮะอยู่ใกล้พัดลมเหรอเอออยู่ใกล้พัดลมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งอาหารหม่องเขาเจ้าตากไปมาพี่ก่อน เอาโต๊ะนี้ดีกว่า โต๊ะไหนแม่น บอนนี่บอนเขาเจ้าให้ตักบ่ มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เอ้ไอศครีม โอ้ย
อืมมีหมู หมูหมัก อ่าของหวาน
หวาน
ไอซ์ไอศครีม สามสิบเก้าพันกีบกับราคาพอประมาณนะทุกคนเนาะราคาถูกแล้วหวานซัดเนาะ
กินแล้วกินได้
พอขึ้นตามเงินเนาะเงินขึ้นก็ขึ้นตามปกติก็ซื้อราคาประมาณสามสิบห้าเนาะแต่ว่าตอนนี้ราคาเงินก็ขึ้นแฮง มาเฮาไป เตรียมอาจารย์
อันนี้คือน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มหวานตับหมู
เอ๊ะ
อันนี้สิบแล้ว สิบแล้ว โอ้ยลืมสบายดีพี่น้องเนาะ สบายดีท่านผู้ชมเมื่อกี้ลืมสบายดีเดี๋ยวจะเอาจานใหญ่ๆไปตักตรงนู้น บอกเจ้าของว่าอย่าโลภมากเด้อตาใหญ่ๆก็พอน้ำจะเอาเนื้อยังไงบอกแม่
กินแบบเบาๆก็ได้
แบบเบาๆก่อนเนาะเดี๋ยวสิกินบ่เบิด
กินปลาหมึก มันมีกุ้งเนาะ
ปลาหมึก
คือปลาหมึกดิ
ปลาหมึก อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อหมูหมัก
เนื้อหมู
เนื้อหมูพริกไทย
เอาปลาหมึกกับเห็ดนะ
มันก็เผ็ด มันนี่เตรียมใส่เสือมาตัวใหญ่ๆเลยบอกเลยนะ
<laughs>
ใส่เสือมาตัวใหญ่
ตักตู้เย็นห้าอยู่ตู้เตียง
เอาไปนะเอาตัวนี้ก่อนบอก
พอ
เอาเห็ดนี่บอก
เอาเห็ดนะ
เห็ดก็ใส่คนไปเลย เอาตัวนี้ก่อนเนาะ มันเบิดจากเราใหม่เนาะ
อันนั้นคืออิหยัง
เอา
ข้อยบ่กินตับ
อันนี้เนื้อไก่เนาะเนื้อหมู
แม่นนะ
งานออกเลย
อันนั้นหมูหมักไข่
หมูหมักไก่หมูหมักไก่
อ้าแมงวัน
ใส่จาน ทางร้านก็จะใส่ถั่วละจานแต่ของเราสิใส่แบบรวมกันจานเดียวเลย เอาสำหรับ
ไล่ไล่แมลงออกเขา
กินสองจานไปก่อน โลกมากหรือลำหายไปเลย แล้วก็เอากา เมาค่ะ
อัน
กินประหยัดแฮงอยู่ดีสองจาน กินประหยัดโทษ
ตอนนี้นะอยากกินไอศครีมก่อน
ฮะ
อยากกินไอศครีมก่อน
อย่าไปกินไอติมไอติมกินที่ร้านก็ได้มันจะอิ่มก่อน
อยากก่อน
มันจะอิ่มก่อน
อยาก
อยากก่อนแต่มันจะอิ่มก่อนนะ
อยากกินของหวานก่อน
อันนี้น้ำจิ้มมาเบิ่งหน่อยนะเดี๋ยวนี้น้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้มอีหยังนี่
มันมันมีตับอยู่ข้างในนะเขาจะเห็นตับน้ำจิ้มที่มันมีตับอยู่ข้างในเดี๋ยวนะ
อันน้ำจิ้มซี อันนี้น้ำจิ้มแบบอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่เนี่ย
เอาเลยซีฟู้ด เอียงเดี๋ยวสิเลยพี่น้อง มันจะน้ำจิ้มจะได้นั่งบอกไหม
น้ำจิ้มยัง เออน้ำจิ้มอันนี้
อันนี้ว่า เดี๋ยวสิพาไปตักเอาไอติมดอก มาเดี๋ยวพาเอาไอติม ทั้งหลายทั้งหลายเขาเจ้ากินนั่นกินหมูกระทะก่อนจะมากินของหวานทั้งนี้กินของหวานก่อน เอาตัวไหน ใช่ไหม
อ่ะปนกันได้อย่าลองเนี่ย โอเค
เอา เอากันบ่
พอ
ใครบอกใครบอกเธอพาฉันกิน กินเธอ
พัดลม ลมผ่าใจมันก็เลยสิละลาย
พี่น้อง เด็กกรุงเทพเด็กกรุงเทพหนึ่งเดือน <laughs> อยากกินอันนั้นก่อน อยากกินไอติมก่อนทุกคนบ่ได้กินอันนั้นก่อนไผบอกพากินไอติม สำหรับคนที่จะถามหาว่าสถานที่ตั้งอยู่ของหมูกระทะนี่อยู่ที่ใดเนาะก็คืออยู่บ้านโนนผายเมืองสองคอนเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเด้อ เอ่อขี่รถจากปากซองมาเลยมาอีกประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลทุกคนประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละ ประมาณกิโลกว่าๆเนาะกับฮอดบ้านโนนผายพอดีห่านติดกับทางเลยเด้อถ้าผู้ใดอยากมา
ยัน
ส่วนบรรยากาศตอนนี้กะคนกะเริ่มลังเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคน ยามมื้อแลงน่ะยามมันนะคนหลายหลายค่ะโต๊ะจะสิบ่มีบ่นั่งเขาเจ้าว่าที่จริงอยู่ในปากซองก็มีทุกคนในปากซองก็ราคาเดียวกันนี่แหละอยู่ปากซอง แต่ว่าอย่ามากินอยู่ในบรรยากาศแคมทางเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันหน้างาน สาวกรุงเทพเนาะทุกคนไปได้เดือนเดียวขึ้นมาจากกรุงเทพเสียค่ารถไปจังหวัดเจ็ดแปดพันค่ะลงไป <laughs> ขึ้นมาขึ้นมากักโตอยู่สวรรค์นี่แหละพี่น้อง มากะเอออุตส่าห์ได้มากะบ่ฮู้ว่าสิไปนำกันฮอดมื้อใดเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ไปแล้วทุกคนเนาะปิ้วไปอีกเลย ไปไปมาๆอยู่ยังวะสงสัยเพิ่นมักแฮงเนาะเดินทางนี่คือสิมักแฮงโอเคพี่น้อง
นางบลิ้น
<coughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพานางเอกพานางเอกแน่ทั้งตากล้องแน่ทั้งร้านสาวแน่เนาะพาไปมาเลี้ยงหมูกระทะซะมื้อนี้ตอบแทนที่เพิ่นเอ่อตอบแทนที่เพิ่นแบบว่า ตอบแทนมัน <laughs> บอกว่ามึงมีพระคุณแฮงเนี่ย <laughs> บางอันถ้าเพิ่นไปน้ำอืมถ้าเพิ่นบ่ได้ไปน้ำก็คือสิแบบว่าตอนนั้นเพิ่นก็ลงเทพแล้วเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวไปพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนคลิปนี้ไปแล้วสบายดี